ฮือฮามาตอนไหน ลิซ่า BLACKPINK มาเมืองไทยอีกครั้งเพื่อสิ่งนี้ ต้องบอกเลยว่าชื่อของลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาล ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักให้ความรักความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เพราะตอนนี้ชื่อเสียงของเธอโกอินเตอร์ไปสู่ระดับสากลแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อนมีกระแสข่าวว่าลิซ่า BLACKPINK บินกลับมาเมืองไทยอีกครั้งแบบเงียบๆ เธอมาแบบ private jet ก็มีบ้างที่มีคนพบเห็นเธอที่สาธารณะ แต่มีการห้ามแจ้งพิกัดแบบเรียลไทม์กระทั่งล่าสุดทราบว่าลิซ่า BLACKPINK เดินทางมาแบบส่วนตัวเพื่อร่วมฉลองวันเกิดคุณแม่จิตทิพย์และตอนนี้ลิซ่าก็ได้เดินทางกลับเกาหลีใต้แล้วเรียบร้อย โดยคุณแม่จิตทิพย์ได้เผยภาพสุดอบอุ่นพร้อมหน้าลูกสาว และบรรดาเพื่อนสนิทซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ สอน ซี แอล ซี นางเอกเดียนาฟรีโป เชอรีนน้องสาวนิชคุณ ทู พี เอ็ม พร้อมแคปชั่นระบุว่าขอบคุณมากครับ และนี่ก็คือโมเมนต์ของลิซ่าและครอบครัว ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ